สุภาษิตบทที่ห้าข้อที่เก้าเกรงว่าเจ้าจะให้เกียรติของเจ้าแก่คนอื่นและให้ปีเดือนของเจ้าแก่คนไร้เมตตาในข้อนี้พูดต่อเนื่องมาจากข้อก่อนหน้านี้พูดถึงการล่วงประเวณีว่าหากใครก็ตามที่ตกเข้าไปในกับดักของมารซาตานกับดักแห่งการล่วงประเวณีแล้วตัวเขาเองจะถูกทำลายทำลายเกียรติและทำลายชีวิตแล้วก็การทำลายนี้ไม่ใช่แบบค่อยๆทำลายแต่เป็นการทำลายอย่างโหดร้ายเมื่อเจ้าให้ปีเดือนของเจ้าหมายถึงชีวิตของเจ้าตกอยู่ในมือของคนไร้ความเมตตาสมมุติว่าชีวิตของเราเนี่ยต้องตกไปเป็นทาสเป็นทาสเป็นทาสแบบว่าจะทำอะไรกับทาสก็ได้ใช่ไหมสมมุติเป็นสมัยทาสเนี่ยเป็นทาสของนายกมันก็เรื่องหนึ่งแต่เป็นทาสของนายขอที่มันเกลียดชังเราและไร้ความเมตตาโอ้โหนรกดีๆนี่เองใช่ไหมมันคงจะข่มเหงเรามันคงจะซ้ำเติมมันคงจะทุบตีเรามากมายแล้วคนเหล่านั้นนะที่ตกในกับดักแห่งการล่วงประเวณีจะเป็นอย่างนั้นก็คือว่าเขาจะสูญเสียเกียรติเขาจะถูกทำลายเกียรติที่เขาสะสมมาที่เขามีมาทั้งหมดจะถูกทำลายไปและชีวิตของเองจะถูกทำลายอย่างโหดร้ายจึงเป็นคำเตือนว่าโอ้พวกเราเอ๋ยต้องระวังมารซาตานมันวางกับดักนี้ไว้ต้องระวังหลีกให้พ้นหลบให้ให้ไกลจากการล่วงประเวณีการล่วงประเวณีจะทำให้พลังทั้งหมดของบุคคลคนหนึ่งสูญสิ้นไปจนกระทั่งคนอื่นสามารถมาเอาเปรียบเขาสามารถมาดูถูกเขามาข่มเหงเขาได้ไม่ว่าคนนั้นจะร่ำรวยมีชื่อเสียงใหญ่โตสักเพียงไรก็ตามเมื่อเขาตกไปในกับดักแห่งการล่วงประเวณีชีวิตของเขาก็เริ่มพังลงพังลงพังลงในช่วงนี้มีข่าวสสหลายคนเนาะไม่ว่าเท็จหรือจริงยังไงก็เห็นว่าเราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหผลของข่าวนั้นน่ะถ้ามันเป็นจริงใช่ไหมโอ้มันทำลายชีวิตของเขาหมดเลยใช่ไหมเขาอาจจะรู้สึกว่าเออไม่เห็นเป็นไรเลยแต่พอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดการทำลายเกียรติทำลายสิ่งต่างๆที่มีอยู่ไปดังนั้นให้เราระมัดระวังกับดักแห่งการล่วงประเวณีในพระธรรมเนหมีบทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบหกเนหมีบอกกับประชาชนบอกว่าจำได้ไหมกษัตริย์โซโลมอนกษัตริย์แห่งอิสราเอลได้ทำบาปเรื่องการล่วงประเวณีเรื่องผู้หญิงท่ามกลางบรรดาประชาชาติไม่มีกษัตริย์องค์ใดเลยเหมือนกับกษัตริย์โซโลมอนและพระเจ้าก็ทรงรักกษัตริย์โซโลมอนมากและพระเจ้าทรงกระทำให้กษัตริย์โซโลมอนเนี่ยยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ทั้งหลายทั้งหมดเลยในอิสราเอลไม่เคยมีใครรุ่งเรืองไม่มีใครมีสติปัญญาเหมือนกับโซโลมอนแต่เนหมีเตือนประชาชนบอกว่าถึงกระนั้นแม้โซโลมอนจะฉลาดขนาดไหนแม้โซโลมอนจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่ถึงกระนั้นบรรดาหญิงต่างชาติก็เป็นเหตุให้พระองค์ทรงทำบาปก็คือว่าเตือนว่าเห็นไหมขนาดโซโลมอนเจ๋งขนาดไหน เมื่อติดกับดักของมารซาตานในเรื่องการล่วงประเวณียังถูกดึงไปสู่การบาปเลยดังนั้นพวกเราให้ระมัดระวังตัวนะเราไม่ได้เก่งกว่าโซโลมอนเลยใช่ไหมดังนั้นต้องระวังตัวเข้าไว้ในข้อนี้จึงสรุปได้ว่าการล่วงประเวณีจะทำลายเกียรติที่เราควรจะได้รับการล่วงประเวณีจะทำลายวันเวลาแห่งชีวิตที่มีความสุขลงอย่างโหดร้ายชีวิตของชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งเขาควรดำเนินชีวิตแล้วก็จบชีวิตอย่างมีความสุขอย่างมีเกียรติแต่เมื่อเขาติดกับดักของมารซาตานในการล่วงประเวณีเกียรติที่ควรจะได้รับนั้นจะถูกทำลายเสียสิ้นวันเวลาแห่งความสุขที่เหลือของเขาจากนี้ไปยังมีความสุขจะถูกทำลายลงจะเป็นวันแห่งความทุกข์ที่โหดร้ายสรุปแล้วไม่คุ้มเลยที่จะเดินเข้าไปในทางแห่งการล่วงประเวณีแต่ว่าสมมุติว่ามันเดินเข้าไปแล้วเอาสมมุติว่ามันหลงเข้าไปเดินไปเดินมาเอ้าตายแล้วหลงกลมารซาตานหลุดเข้ามาในวงจรการล่วงประเวณีแล้วไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรขอบคุณพระเจ้าที่ยังรู้ตัวจงรีบวิ่งออกมารีบหนีออกมาโดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราให้หลุดพ้นจากการล่วงประเวณีหลุดพ้นจากการกับดักแห่งการล่วงประเวณีนี้อันแล้วก็สารภาพบาปต่อพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงโปรดยกบาปของเราพระองค์จะชำระบาปของเราและช่วยเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่สายที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันนี้หากเราผิดพลาดพลั้งไปเป็นการดีที่เรารู้ความจริงในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าโอ้อันตรายเหลือเกินสำหรับการจมปักต่อไปในการล่วงประเวณีแล้วไม่กลับใจดังนั้นรีบออกมากลับมาหาพระเจ้าสารภาพบาปแล้วกลับใจและพระองค์จะทรงช่วยเราให้สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้